แบ่งปันค่ะ แบ่งปัน วันนี้มีขนมเยอะนะคะ ขนมปังเยอะเลย อากาศก็ดีมากนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะประมาณ ลบห้าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีลมนะคะ เนี่ยค่ะ ลมแค่นี้แบบ สบายๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศ สโนว์ตกเมื่อเช้านี้หน่อยนึงนะคะ ตอนนี้อากาศสดชื่นมาก สบายๆไม่หนาวมากนะคะ แต่ว่าเพิ่งเลิกงานมานะคะ แล้วก็ สมาชิก มารอ เพียบเลย ขนมปังมี เยอะนะคะ วันนี้กินกันอิ่มหนำสำราญ เนี่ยค่ะ แบ่งปันค่ะ แบ่งปัน วันนี้นะคะ วันนี้แฟนว่าเขาอยู่บ้าน แล้วเขาก็ เขาออกมา เอาของนะคะ ที่ระเบียงตรงเนี้ยนะ ตรงที่ว่ายืนเนี่ย เขาเข้าเข้าออกออกนะคะ แล้วทีนี้พวกห่านพวกเนี้ย มันก็ดีใจนะคะ <laughs> คิดว่า คิดว่าจะได้กินนะคะ แต่ที่ไหนได้แฟนว่าเขาไม่ได้ให้นะคะ เขาบอกว่าไม่รู้จะให้อะไรอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ ไม่รู้ว่ามีขนมปัง ขนมปังไอ้ว่าจะวางเอาไว้อยู่ที่ ที่ริมประตูนี้นะคะ ไอ้ว่ากับแม่นะคะ จะรู้ ว่าขนมปังอันไหนที่จะให้เป็ดให้ห่านนะคะ แฟนไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ ก็ไม่ให้ คือเปิดประตูมาปุ๊บ เปิดประตูมาปุ๊บ ห่านมันก็วิ่งกูกันเข้ามา มันคิดว่ามันจะได้กิน ก็เลยวิ่งเก้อนะคะ อดกินเลยไม่ได้กิน ก็เลยต้องตกลงกับแฟนใหม่ ถ้าเห็นขนมปังที่วาง อยู่ตรงประตูเนี่ยให้ได้เลยนะคะ ดูดิ นางสารมารอ มารอกิน ให้ไปค่ะ ให้ไป เท่าที่เราให้ได้นะคะ อากาศดีมาก เห็นไหมคะ บรรยากาศ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลมพัดนิดนึงนะคะ อย่างนี้ถือว่า ถือว่าลมแบบลมเย็นสบายนะคะ บ้านในว่าจะอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนี่นะคะ มีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีช็อปอยู่ในปั๊มนะคะ มีที่ล้างรถ แล้วก็ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้น สีน้ำเงินทางนู้นนะคะ เป็น เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง แล้วก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ บ้านว่าจะอยู่ในเมืองเลยนะคะ ฝั่งทางนู้นร้านค้าเยอะมาก แล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงธงนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะขายทุกอย่างนะคะ ข้างบนที่เป็นเลขแปดนั้นก็เป็นออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศให้เช่า หลายๆบริษัทเขาจะมาเช่า ที่ไอซ์แลนด์นี่เขา เขาเป็นประเทศเล็กๆนะคะ บริษัทใหญ่ๆเขาก็จะไปเช่าตึกใหญ่ๆ บริษัทเล็กๆเขาก็จะมาเช่าตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้ก็รวมๆแล้วมีหลายห้อง แล้วก็หลายโต๊ะนะคะ โต๊ะทำงานออฟฟิศอะ ค่าเช่าก็ไม่ต้องแพงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช่าพื้นที่กว้างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหลังตึกนี้นะคะ ข้างหลังตึกเนี้ย ข้างหลังตึกขาวเนี่ย จะเป็นโรงเรียนลูกสาวไอ้ว่า แล้วก็จะมีโรงเรียนอนุบาล คือทุกอย่างมีครบวงจรนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตึกที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร มีร้านเสริมสวย มีร้านไอติม มีร้านขายเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ สำหรับคอทองแดงนะคะ มีครบวงจรแล้วก็จะมี มีที่ออกกำลังกายสำหรับเด็กนะคะ ข้างล่างนี้ มีโค้ช โค้ชส่วนตัวที่เขารับสอนเด็กที่แบบเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยค่ะ อยู่ในตึกนี้นะคะ นี่ตึก อี แปด นี่นะคะ นี่ค่ะ บ้านว่าอยู่ในเมืองเลย ตึกนี้นะคะ นี่มีคนไทยอยู่เยอะนะคะนี่ ตึกสามตึกนี้คนไทยเยอะ แล้วก็สีเขียวนั่นก็มี เนี่ยค่ะ แถวแถวนี้จะมีคนไทยอยู่ประมาณสัก ห้าหก ประมาณหก หกเจ็ดครอบครัวนะคะ หกเจ็ดครอบครัวถือว่าเยอะนะคะ เฉพาะตึกนี้ก็มีสามสี่ครอบครัวแล้วเนี่ย ตึกหน้าบ้านในบ้านเนี่ย ตรงธงเนี่ยนะคะ มีประมาณสี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ครอบครัว ตึกนี้อีกสองครอบครัวนะคะ นี่ตึกที่หนึ่งสองครอบครัว แล้วตึกข้างล่างนู้นนะคะ ตึกข้างในนั้นมีอีก มีอีกสาม สามครอบครัว นะคะ สี่สามเป็นเจ็ด แปดเก้าแล้วนะ เก้าแล้วนะ แล้วตึกสีเขียวนี่อีกหนึ่ง หนึ่งครอบครัวนะคะ แล้วตึกข้างหลังนี้มีอีก มีอีกสองครอบครัว มีเยอะนะคะ แถวนี้มีเป็นสิบ สิบกว่าครอบครัวนะคะ คนไทย คนไทยอยู่ที่ไหนก็ขยันทำงานนะคะ ก็ได้ซื้อบ้าน ทุกคนซื้อบ้านกันหมดนะคะ ที่อยู่ที่ว่าพูดถึงนี่ ไม่ไม่ไม่มีใครเช่านะคะ คือบ้านซื้อหมดทุกหลังเลย เก่งมากนะคะ ซื้อบ้านได้ ขยันทำงานเก็บเงินซื้อบ้าน นี่ค่ะ อ่ะค่ะ แบ่งปันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเมาท์มอยนิดนึงนะคะ พอได้บรรยากาศสวยๆ จากบ้านของไอ้ว่านะคะ ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ขั้วโลกเหนือเลย อยู่ไกลๆ ไกลๆ ในแผนที่ที่แบบ มีสีขาวๆนะคะ ถ้ามองปกติจะไม่เห็นนะคะ ต้องตั้งใจมองเพราะว่าเป็นประเทศที่เล็กมาก เล็กจริงๆ อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ มีขาวๆอยู่เป็นหิมะนะคะ เป็นภูเขาน้ำแข็ง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ยืนนานก็ชักจะหนาวนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าแบ่งปันต่อค่ะ เดี๋ยวขนมปังมาให้อีกนะคะ ห่าน โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ